เตรียมรถแล้วก็ดูแลรถ ดูยางดูเบรกดูช่วงล่าง แล้วก็ดูภายในรถบ้านว่าเราต้องดูและซ่อมแซมอะไรมั่ง เสร็จแล้วเราก็จะไปทำความสะอาดถังเกอะกันนะคะ เราจะไปทิ้งที่ไหนเดี๋ยวค่อยดู ปิดเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ถังเกอะ ถังบ้าน ไป แล้วเราก็เอาน้ำใส่ให้เต็มถังเลย วันนี้เราก็จะมาซ่อมแซมรถบ้านกัน เพราะว่าเราก็ใช้มาประมาณปีครึ่งละ มันก็จะมีอันชำรุดมั่ง ไม่ชำรุดมั่ง เพราะว่ารถบ้านเนาะเราทำเอง ทำเองเสร็จแล้วเราก็มาดูแลกันเองนะคะ แต่วันนี้ ทำอะไรบ้างเมื่อวานนี้ก็ขัด ขัดพื้นห้องน้ำพื้นห้องน้ำรถบ้าน มันไม่เหมือนพื้นห้องน้ำบ้านเรา เออ แล้วก็ไปซ่อมตู้เย็นนะคะ อยู่เฉยๆมันก็ไม่เย็น จะเอาไปลุยป่า ไปกระดก ไป รถกระแทกมากมาย เราก็เลยแกะออกไป เอาไปซ่อม ก็โอเคค่ะ เอาไปให้เขาดูให้ เขาก็บอกว่ามันก็ปกติสงสัยปลั๊กเรามันหลวม มันหลุด มันชอบหลุดออก จากตรงนี้ อืม เวลารถเรามันกระแทก เราไป ที่เที่ยวทางมันเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ห้องน้ำค่ะ วันนี้ก็ติดกระดาษกาว เตรียมขัดพื้นห้องน้ำนะคะ อันนี้พื้นห้องน้ำมันเป็นเหล็กลายนะคะ ใช้นานๆเข้ามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เอาไว้ให้ดูเพราะว่า เหล็กลายมันก็เป็นสนิมได้ แต่เราก็ดูแลซ่อมแซมกันไปนะคะ มันเดี๋ยวเราขัดขัดแล้วก็ทำให้มันแห้ง แห้งเสร็จแล้วเราก็ทำพ่นสีค่ะ ปีหนึ่งแล้วก็ทำครั้งหนึ่ง ตอนแรกเราก็ทาสีกันสนิมอย่างหนาก็ไม่อยู่นะคะ มันก็หลุดล่อนออกเหมือนเดิมนะคะ ก็เลยไม่ไหว แล้วก็สีแห้งช้าแล้วก็เหม็นมากๆ แล้วก็ไม่ไหวค่ะ เอาสเปรย์ บางฉีดก็ได้ นานๆแล้วค่อยมาตกมาแต่งทำทีนึง อืมอืม ต้องเปิดพัดลมดูดก่อน ดูดแรงมาก เกือบเสร็จแล้ว ได้ทีเล็กทีน้อย ดำดูเหมือนใหม่ อ่า แล้วพัดลมดูดก็โอเคนะคะเนี่ย มันไม่ออกมาข้างนอก มันอยู่ข้างใน เดี๋ยวแห้งก่อน เดี๋ยวค่อยมาแกะกัน ประมาณสองชั่วโมงก็แห้งแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีเปื้อน ฝาห้องน้ำโอ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาสกอตไบรท์ขัดๆสักหน่อยนึง แล้วก็มีแผ่นกันลื่น ใส่ กันลื่นนะ แล้วก็มี ที่วางน้ำโอเค ห้องน้ำรถบ้านเสร็จแล้ว ยังไง ไม้อัดมันไหนมันโดนน้ำ เอาก็เลยมาเฮ็ด อัดยาไว้มองใดมันหัวมันซึมตัว มันเป็นจังซี่สันเนี่ยเนี่ยใส่โดนๆไปเนาะ มันก็สุดล้อได้เนาะบ้านเคลื่อนที่เนาะมันก็วิ่งหลังวิ่งหลัง <laughs> วันนี้ไปเจอฝนเจอพายุอีกโอ้ยฝนกระหน่ำใส่วสันทังใส่วสัน เออก็เลยเอามาดูแลมันสักหน่อยกันใส่มาปีกว่าละเอา แล้วก็ค่อยๆเฮ็ดไป
อ่างก็เตะทิมตัว
เออห้างก็แกะทีมตัว
ไปซื้อมากกว่าบาทแม่ตู้นี่
เออของทิมเนาะ จะจังใดได้ ของทิม
ซีเรียส
อืม
ซีเรียส
คิดยากสิเหม็นกาว ซื้อมาก็พอดีได้หลายอันนี้พร้อมพอดี ใส่บ่ใส่กาวติดกระดาษเลยเนาะ ใส่กาวอันนี้โลดติ ค่อยติดดีกว่าอืม กาวติดกระดาษมันบ่ค่อยดีมันบ่แข็งแรงก็เลยเอากาวนี่ละยิงใส่รถ ถ้ากากบาทเด้
อืมเอาละ
เฮ็ดเป็นกากบาทนำแผ่นนี่บ่ได้บ่
เออกาวกันสิหมดมันพอแล้วมันอยู่แล้ว
เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาซ่อมแซมรถบ้าน รถบ้านเรามันเป็นรถเคลื่อนที่ มันจะมีที่รั่ว มีที่ซึม แล้วก็จะทำให้ไม้เรามันบวมลงมา เราก็ต้องเปลี่ยน ต้องปิดรู แปะ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ ที่เราซ่อมแซมกันเมื่อวานก่อน นี่ค่ะ โอเคไหมคะ ลายนี่ก็สวยดี เดี๋ยวตรงนี้ถ้าตรงนี้มีรั่วมีอะไรเราค่อยติดติดติดทีละแผ่นนะคะ <laughs> โอ้ย พรุ่งนี้เช้าเราก็จะไปที่ศรีสะเกษกันค่ะ จะไปที่ผาหมออีแดง เราต้องเตรียมรถเพราะว่าเราใช้งานมาปีกว่าๆแล้วค่ะ ขี่ไปซ่อมไปกันนะคะ เออโอเค แผ่นนี้ก็โอเคนะเขาเรียกแผ่นอะไรก็ไม่รู้นะคะ เรียกไม่เป็น โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่มากดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ขอบคุณค่ะ